เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ผมก็หารอยรั่วเหมือนกัน ที่นี่แน่มันรั่ว มันรั่วหรือเก หล่นหาย นี่ มันรั่วที่สอนด้วย รั่วที่สอน แล้วก็เกมันหล่นแน่นอน มันรั่วแน่นอน แต่ผมก็ยัง กำลังหาปัญหาอยู่ กำลังหาอยู่ เอ๊ะ มันรั่วตรงไหนวะ แถวนี้มันก็มีรอยจ้ำๆน้ำมันด้วยนะ น้ำมันคอมด้วยนะ เห็นไหมรอยจ้ำๆแต่มันหนักสุดก็น่าจะตรงนี้นะ เดี๋ยวอุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring ตรงนี้ก่อน สอน อุดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ถ้ามันไม่มีรั่ว ก็ค่อยแว็กเติมน้ำยาแอร์ เติมน้ำมันคอมให้ นะครับ อันนี้ผมก็รื้อดูเหมือนกัน เดี๋ยวผมล้างไอ้พวกกรองฟิลเตอร์นี้ให้นะ อันนี้ผมก็มองดูมันก็ไม่มีคราบน้ำมัน นะในตู้ โอเค ถ้าอุดตรงนั้นหายรั่ว ก็คือแว็กเติมน้ำยาแอร์ใหม่ ครับ คราวนี้น้ำยาแอร์หายหมดเลย เกมันจับไว้แป๊บเดียวเกมันตกเลย มันก็เลยผิดปกติ มันต้องมีรั่วแน่ๆ โอเค เอาแค่นี้ก่อน ถ้าอุดตรงนี้เราหายก็คือจบ หลังจากที่แก้ตรงสอนเสร็จแล้ว ไม่มีรั่วแล้วน้ำ นี่มารั่วตรงนี้ต่อนะครับ ดูนะครับ นี่ เดียดบล็อกบล็อกอยู่นั่นเนี่ย O-ring รั่วนะครับ ก็อุดอีกนะครับ อุดอีกแล้วนี้จะรั่วตรงไหน นะครับ นี่เดียดบล็อกบล็อกนี่ เห็นปะ นี่เดียดอยู่นี่นะ โอเค เดี๋ยวอุด O-ring ตรงนี้อีก ดูดิว่ามันจะรั่วตรงไหนอีก ตรงนี้สองที่แล้วกับตรงนี้ อากาศแอร์ไม่เย็นนะครับทำงาน แต่เซ็นเซอร์เนี่ยเขาจับต่อตรงแล้ว จริงๆแล้วถ้าแรงดันน้ำยาแอร์ไม่มีอ่ะ จริงๆแล้วมันเซ็นเซอร์เอามันต้องตัด อันนี้คอมทำงาน อันนี้ตัว speed พัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอันเนี้ย มันติดแค่เบอร์สี่เบอร์เดียวนะครับ ลูกค้าก็ไม่เคยแจ้งอะไรผมมาสักอย่างนะครับ ผมบอกว่าเออทำเครื่องเสร็จอะไรเสร็จ ผมบอกว่าแอร์ไม่เย็นเขาบอกให้เช็คให้หน่อยนะครับ อันนี้เอ่อตะกั่วคล้ายๆเหมือนมันหลุดออกจากกันนะครับ มันก็ติดแค่เบอร์สี่เบอร์เดียว นะเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ อันนี้ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วนะ จริงๆแล้วปัญหามันมาจากไอ้ blower นี่แหละ ถ้ามันร้อนปุ๊บนะ ตัวเร่ง speed ตัวนี้เอาง่ายๆนะ เร่ง speed หรือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ย มันเอามันจะร้อน สาเหตุมันมาจาก blower ตัวนี้นะครับ ร้อนแล้วมันจะทำให้ขาดหลุดออกจากกันนะครับ อันนี้ได้แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ได้ละหนึ่งสองสามสี่นะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ โอเคได้ละ เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นตัวนี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วล้างไอ้เนี่ยไอ้ขี้ทงขี้ถ่านด้วยถ้ามันเป็นอีกก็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 ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ ตัว blower นะ มันทำให้ร้อน มันทำให้ร้อนแล้วก็ขาดไอ้ตัว speed ของมันเนี่ย โอเค บางคันก็สวิตช์แม่งเสียทำแค่ อันเดียวก็หลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ดูเอาไว้ เดี๋ยวผมเช็ครั่วอยู่ เช็ครั่ว O-ring รั่วอยู่สองจุดนะครับ แก้ไขให้ละ O-ring รั่ว